การเตรียมความพร้อมในการเปิดภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2564 ของโรงเรียนพนมดงรักวิทยา ในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรค Covid-19 ในสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 โควิด-19 ระลอกใหม่ ทำให้โรงเรียนพนมดงรักวิทยา ต้องปรับรูปแบบการจัดการเรียนการสอนให้สอดคล้องกับสถานการณ์ เพื่อลดความเสี่ยงในการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด-19 ให้แก่ครู นักเรียน และบุคลากรทางการศึกษา โดยมีขั้นตอนการบริหารจัดการเพื่อการจัดการเรียนการสอนในรูปแบบ PDCA ดังนี้ ขั้นที่ 1 Plan การวางแผน เริ่มจากคณะทำงาน ศึกษาและวิเคราะห์สถานการณ์การแพร่ระบาดของโรค Covid-19 ในปัจจุบัน โดยเฉพาะสถานการณ์ภายในจังหวัดสุรินทร์ ควบคู่กับการติดตามข้อมูลข่าวสาร นโยบาย และแนวปฏิบัติ ทั้งในส่วนของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน และสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาสุรินทร์ เข้าร่วมประชุมร่วมกับหัวหน้าส่วนราชการระดับอำเภอ เพื่อชี้แจงแนวทางปฏิบัติงานของสถานศึกษา พร้อมทั้งบูรณาการการทำงานทุกภาคส่วน มีการสำรวจรูปแบบความต้องการการจัดการเรียนรู้ของนักเรียน โดยยึดนักเรียนเป็นสำคัญ และคำนึงถึงความแตกต่างระหว่างบุคคล นักเรียนทุกคนต้องได้เรียน จากนั้นจึงจัดประชุมครูและบุคลากรในสถานศึกษา โดยนำข้อมูลต่างๆที่ได้มานำมาร่วมวางแผน กำหนดแนวทางการดำเนินงานของสถานศึกษา เพื่อเตรียมความพร้อมสำหรับการเปิดภาคเรียน โดยเน้นความปลอดภัยเป็นสำคัญ จากนั้นโรงเรียนสรุปรูปแบบการจัดการเรียนรู้ และกำหนดช่วงระยะเวลาของการจัดการเรียนรู้ เพื่อกำหนดไทม์ไลน์การจัดการเรียน และกำหนดชดเชยเวลาเรียน โดยในช่วงแรกจะเป็นการสอนในรูปแบบออนไลน์และ on demand เพื่อให้นักเรียนได้ศึกษาเรียนรู้ ก่อนที่จะมีการเปิดภาคเรียนในวันที่ 14 มิถุนายน 2564 ซึ่งจะเป็นการจัดการเรียนรู้รูปแบบ on-site โดยเน้นการเว้นระยะห่าง และลดความแออัดของนักเรียน ขั้นที่ 2 ดู ลงมือปฏิบัติ โรงเรียนพนมดงรักวิทยาได้ประเมินตนเอง เตรียมความพร้อมก่อนเปิดภาคเรียน ผ่านระบบไทย Stop COVID Plus TSC ของกรมอนามัยกระทรวงสาธารณสุข และขอความเห็นชอบจากคณะกรรมการสถานศึกษา เพื่อเสนอสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาสุรินทร์และรับการนิเทศกำกับติดตามจากหน่วยงานต้นสังกัด มีการแต่งตั้งคณะทำงานเพื่อป้องกันการแพร่ระบาดโรค Covid-19 และกำหนดบทบาทหน้าที่ในการปฏิบัติงานอย่างชัดเจน ครูและบุคลากรทางการศึกษาจัดเตรียมอาคารสถานที่ให้พร้อม เพื่อให้เกิดความปลอดภัยและลดความเสี่ยงในการแพร่ระบาดของเชื้อโรค มีการประชาสัมพันธ์ แนวปฏิบัติในการจัดการเรียนรู้ของสถานศึกษา ให้บุคลากรในสถานศึกษา ประชาชน และบุคลากรที่เกี่ยวข้องได้ทราบ ผ่านสื่อออนไลน์และเว็บไซต์ของโรงเรียน ในด้านการจัดการเรียนการสอน มีการเตรียมความพร้อมของครู ในการจัดการเรียนการสอนผ่านช่องทางออนไลน์ ในรูปแบบต่างๆ ไม่ว่าจะผ่านสื่อสังคมออนไลน์ หรือห้องเรียนออนไลน์ โดยพิจารณาจากความสะดวกของผู้เรียนและบริบทของแต่ละวิชา โดยคำนึงถึงระยะเวลาในการสื่อสารออนไลน์ที่กระชับ เพื่อไม่ให้นักเรียนต้องอยู่หน้าจอมากเกินไป และโรงเรียนมีการชดเชยเวลาเรียน โดยคำนึงถึงตัวชี้วัด และการบูรณาการร่วมกันกับกิจกรรมต่างๆ ตามความเหมาะสมและบริบทของโรงเรียน ขั้นที่ 3 เช็ค ตรวจสอบ ครูผู้สอนจะวัดและประเมินผลนักเรียน ตามความเหมาะสม และรายงานผลต่อผู้บังคับบัญชา ส่วนผู้บริหารกำกับติดตามสนับสนุน และให้ความช่วยเหลือครูผู้สอนในการปฏิบัติงาน ขั้นที่ 4 Act ปรับปรุงและพัฒนา เมื่อมีการดำเนินการตามแผนงาน จะมีการสรุปผลการจัดการเรียนการสอนในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรค Covid-19 มีการวิเคราะห์ปัญหา รับฟังปัญหา และข้อเสนอแนะของผู้ปฏิบัติงาน และผู้รับบริการ เพื่อนำไปปรับปรุงต่อไป